สบายดี LT Vision ไทยเปิดเครือข่ายเยาวชน ห้า ประเทศลุ่มน้ำโขง คนรุ่นใหม่ต้านยาเสพติด เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับที่สำนักงานปปส นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายเยาวชนระหว่างประเทศเพื่อการป้องกันยาเสพติดในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงโดยมีนายวิชัยชัยมงคลเลขาธิการปปสและผู้แทนเยาวชนจากห้าประเทศลุ่มแม่น้ำโขงได้แก่เมียนมา สปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา และไทยได้เข้าร่วมงานครับ โดยนายวิชัยได้กล่าวว่าโครงการพัฒนาเครือข่ายเยาวชนระหว่างประเทศเพื่อการป้องกันยาเสพติดในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนที่มีอายุในช่วงระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีเข้ารับการอบรมและร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้แนวทางการป้องกันยาเสพติดในมุมมองของเยาวชนของแต่ละประเทศโดยโครงการมีการจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สิบ วันเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับซึ่งมีที่มาที่ต้องการที่จะส่งเสริมพลังของเยาวชนต่อปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเป็นหนึ่งในพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมและอนาคตต่อไปโดยนายสมศักดิ์ยังได้กล่าวครับว่าปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญซึ่งประกอบด้วยประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหกประเทศได้แก่เมียนมา ลาว เวียดนาม กัมพูชา จีนและไทยที่ผ่านมาครับไทยร่วมมือกับทุกประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการประสานงานความร่วมมือระหว่างประเทศเฝ้าระวังสกัดกั้นเพื่อการปราบปรามและป้องกันปัญหายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องสำหรับการป้องกันปัญหายาเสพติดสามารถสร้างการมีส่วนร่วมได้จากหลายฝ่ายครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและเครือข่ายต่างๆโดยเยาวชนเป็นอีกหนึ่งเครือข่ายครับที่มีความสำคัญในการพัฒนาผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมเนื่องจากเยาวชนเป็นวัยที่มีพลังสร้างสรรค์มีศักยภาพหากได้รับการพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสมกับช่วงวัยเขาเหล่านั้นครับจะเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนงานป้องกันยาเสพติดของประเทศให้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยโครงการนี้มีแนวคิดมุ่งเน้นให้เยาวชนที่เข้ารับการอบรมได้เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์จากการศึกษาดูงานยาเสพติดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและสปป.ลาวครับรวมถึงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างเยาวชนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงในการดำเนินงานป้องกันยาเสพติดตามบริบทของแต่ละประเทศซึ่งเป็นที่น่าเสียดายครับที่ครั้งนี้ไม่มีผู้แทนเยาวชนจากจีนเข้าร่วมโครงการเนื่องจากข้อจำกัดทางสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี